เดี๋ยวประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะกินต่อนะคะ <laughs> อันนี้ก็อันนี้เป็นร้านส้มตำระฆังควายนะคะ ก็สามารถมากินกันได้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้เป็นหน้าร้านนะ คือเขาจะเป็นแบบ
แม่จำได้แล้ว
รถรถสามล้อเป็นขายไปตามทางนะคะ
ตัว
ก็
ตัว
จะขายแถววัดพระสิงห์นะคะ อันนี้ตำซั่วนะคะ ก็นี่ค่ะ
ใส่แล้วนะ
นี่อันนี้คือคนทำนะคะ
เอาไว้ก็ ไปบนนะ
เกเกพลองเกพลองป่าลอยอะไรนะ
เอาไว้ ฮะเอาไว้เขาเลย
นะ โอเคแต่บางกู บ้านผาปูน
ช่วงอะไรนะช่วงตอบคำถามค่ะ
ตั้งขุนบ้องขุนบ้อง
สวัสดีครับ
โอ้สายส้มตำนะคะ อย่าลืมมาร้านนี้นะ นี่ อันนี้ขายขายขายทุกวันไม่ก็ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาย
อันแค่คุณเล่นคนละว่ะ
หรือว่า อ่าฮะ
แช่คุณนี่เดี๋ยว
อันแค่คุณเล่นคนละ
พี่ขายทุกวันปกติจะหยุดวันอาทิตย์
อ๋อ ปกติจะหยุดวันอาทิตย์นะคะ
วันอาทิตย์แต่วันนี้วันอาทิตย์มีลูกค้าโทรจองไว้ก็เลยขาย
อ๋อ อันนี้นะคะเป็นอะไรร้านส้มตำระฆังควาย ซึ่งตอนนี้เรากำลังสั่งนะคะกำลังจะเดี๋ยวเตรียมกินค่ะ พร้อมกินส้มตำค่ะ ทำไมมัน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 ฟรีๆเนาะโอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาอะไรนะรอดูหน้าตาของส้มตำว่าจะเป็นยังไงและอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะคะ ตอนนี้ก็รอตำซั่วนะคะ หน้าหน้าวัดพระสิงห์เลยนะทุกคนพิกัดนะ ใครอะไรนะใครอยากตามรอยเรานะคะ มากินได้ร้านนี้เลย
ส้มส้มตำเลยส้มตำ
ส้มตำระฆังควายนะคะ
คือ
รอกินรอกิน ใจจดใจจ่อมาก อืม ว้าว โอ้ แบบน่ากินมากทุกคน หน้าตาคือแบบ
เติมใส่มะเขือเทศ
บอลของคุณเงินนะเออน่ะเออน่ะ
อ่า นี่นะคะตำซั่วตำซั่ว
ตำยำซั่ว
ตำตำยำซั่ว
ไม่ได้ ว่ามาถ่ายใกล้เลย
นี่ อันนี้พร้อมพร้อมแบบ ตักใส่จาน โอ้โห นี่ไงนี่ไง ว้าว
สอง
โย
อันนี้มันจะเผ็ดหน่อยนะ น้อง
โอ้โหได้เยอะมาก
เอากินเลย ยืนกินเลย เออก็มาเชื่อก็ลองอ่ะ
โอ้ มองเห็นไหม ว้าว น่ากินมาก อันนี้คือ ตำยำซั่วนะคะ ได้อย่างเยอะอะ
มาคลายไม่เลย
ว้าว ว้าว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  เดี๋ยวเรามาชิมนะคะ
ไม่
เห็นไหมเห็นไหม
ข้าวโพดไม่มีแล้ว
น่ากินมากเอาเอาเข้าแสงเอาเข้าแสง
ข้าวโพดไปหาซื้อแถวนี้หนึ่งลูกแล้วให้พี่ตามได้
โอ
กุ้งสดพี่ไม่มีแล้ว
้โห ชิมชิมชิม
น้ำปลาหนึ่ง อะไรดี
อืม อร่อย แซ่บ อร่อย อร่อย ตำยำซั่วค่ะ ข้าวแสงข้าวแสง อีกคำนะคะอีกคำ
น้องเอาเผ็ดไหม
อร่อยมาก
สีสันปลาร้า
โอ้ อันนี้
น้ำมันเอา
อันนี้ทำน้ำนะคะ น้ำน้ำอะไรอย่าง
น้ำปลาร้าตำปูปลาร้า
น้ำปลาร้าอ๋อ อันนี้เป็นตำปูปลาร้านะคะปลาปลาปูโอ้ สีแบบแซ่บหลายเด้อ นี่นะคะทุกคนร้านส้มตำระฆังควายเนาะก็
ครับ
มีหลายเมนูเลยถ้าใครอยากกิน เอ่อมีอะไรบ้างนะมีตำไทยนะคะกุ้งตำยำสดเอ๊ะตำยำกุ้งสดใช่ ปูม้าอะตำแตง ตำมะม่วงตำยำปูม้านะคะก็คือ มีหลากหลายเมนูเลย อยากกินอะไรก็ สามารถสั่งได้นะคะนี่นี่คือพ่อค้าคนทำ ธรรมะทำเองมาก อร่อยค่ะแซ่บหลาย แล้วก็เป็นอะไรนะเกี๊ยวโพรงนะคะก็คือ เป็นกะเหรี่ยงเหมือนเราเลย เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์แม่ นิดนึงโม ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยเดอุ้ยเดเตโบมอง อืมดูดูดูอันนี้คือหน้าตานะคะ
อ่า อ่า
คือจะใส่โฟมก็ได้จะใส่ถุงก็ได้นะ อร่อยแซ่บหลาย ค่ะแล้วนี่ก็เป็น
มันซ่อมกี่อันเดียว
ร้านส้มตำระฆังควายนะคะที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะก็คือมีหลากหลายเมนูให้เลือกเลยแล้ววันนี้เนี่ยเราเลือกเมนู ตำยำซั่วนะคะก็คือกินลงความจริงได้อย่างนี้เลยนะแต่ว่าเรากินลงไปแบบเหลือประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะกินต่อนะคะ
เจ๊ที่ร้าน
<laughs> อันนี้ก็คือ ถ่ายถ่ายไว้เนาะนี่ก็คือตำยำซั่วนะคะ
ไปกับตามมาไม่ทันวันนั้นน่ะ ก็เลยเห็นตรงนี้เอง
นี่นะนี่นะ ร้านจะเป็นแบบนี้นะถ้าแบบใครผ่านมาแถววัดหน้าวัดพระศรีใช่ไหมก็จะแบบ ถ้าเห็นแบบนี้ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะคะ ร้าน ส้มตำระฆังควาย พ่อค้าใจดีมากทุกคน ซูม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 หน้าซูมหน้า <laughs> ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือเราเราจะสั่งกลับบ้านไปอีกถุงนะคะเป็นอะไรนะส้มตำปูปลาร้าเนาะ
ของน้องเอาอะไรเพิ่มไหม
ร้านนี้อร่อยนะคะอันนี้ก็คือแนะนำเลยนะถ้าใครมาแถวนี้นะคะหรือว่ามาแบบมาเที่ยวถนนคนเดิน ถ้าจะถ้าเห็นร้านร้าน ส้มตำระฆังควายก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะคะแซ่บหลายคืออร่อยมากอันนี้คือรับประกันเลยนะคะอร่อย
มีอะไรที่มา
เมชามองปุยชา อันนี้แม่รับประกันเลยนะคะเพราะว่าปกติแม่ชอบกินตำซั่วเนาะ
ได้อาเจ
อาแพรโอ้ด้วยโทษ
น้ำโมกเนาะ
แม่กับลุงโฮมไม้
ก็นี่ก็คือ
โอ้ไหมปลาแดก
ร้านส้มตำระฆังควายนะคะ
นี่โมไซค์ก็เหรอ
เออเงาลูก
เดี๋ยวหาแสงแป๊บนึง
โอ้
ไม่รู้
มันอยู่ไหนอยู่ห้อ
นี่
ทอดหนักเรือมันเสียพระธาตุดอยเกยนะ
โอ้ยมืดมืดมืด เออนี่
อ่า
ร้านส้มตำระฆังควายนะคะ ก็ ถ้าสนใจก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บอกว่าบอกตรงว่าอร่อย เลิศ ยกมือให้เลย ให้สองนิ้วเลยนะ แต่ว่าถืออยู่
ใช่
อร่อยมากทุกคน อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ อยู่แถววัดพระสิงห์ ไปกันได้
ครับขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุนนะครับเนาะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ นี่นะคะ อร่อย อร่อย อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ ร้านส้มตำระฆังควาย
ขอบคุณทุกคนนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
Baby, only you.